คาบแรกวันนี้นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของ โจทย์ปัญหานะโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ แต่ว่าโจทย์ปัญหาครั้งนี้นะคะ จะไม่ได้เขียนแค่ประโยคสัญลักษณ์ เราจะต้องแสดงวิธีทำด้วยนะ อันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหา มีทั้งการบวกแล้วก็การลบนะมาดูข้อแรกนะคะ โจทย์ปัญหาที่เขาให้มาคือ วาวานะคะ มีเงิน165 บาท พ่อให้อีก50 บาท วาวามีเงินกี่บาทนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจโจทย์ก่อนว่า โจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้าง และโจทย์ถามหาอะไรนะคะ คราวนี้มาดูที่โจทย์กำหนดคือ วาวาเนี่ยมีเงิน165 บาท แล้วก็ อันที่สองเนี่ยพ่อให้อีก50 บาท อันนี้คือที่โจทย์กำหนดมา แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือวาวาเนี่ยมีเงินกี่บาทนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม คราวนี้ ขั้นที่สองคือขั้นวางแผนนะคะ วางแผนก็คือเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ มาให้มาเนี่ย เราจะต้องเอามาบวกหรือเอามาลบก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ อันนี้วาวาเนี่ยมีเงิน165 บาท แล้วก็พ่อให้มาอีก50 บาท แสดงว่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่าเขามีวาวาเนี่ยมีอยู่แล้ว165และพ่อเนี่ยให้อีก50มันเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นก็เลยใช้เครื่องหมายบวกนั่นเอง อันนี้เวลาการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้165บวกด้วย50นะคะเราก็จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ อันนี้คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้มาดูขั้นลงมือทำ เวลา มันคือการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ อันเนี้ยวันนี้นะคะเราจะเขียน การแสดงวิธีทำโดยการเนี่ยที่มีโจทย์ปัญหาแบบนี้นะคะ เราจะเขียนออกมาในลักษณะนี้เลย นะ อันดับแรกก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ว่ามีเงิน165แล้วก็เติมคำว่าบาทด้วยนะคะ บาทคำว่าบาทนี้ก็คือหน่วย นั่นเอง อันนี้พออันที่สองที่โจทย์กำหนดมาให้อีกก็คือพ่อให้อีก50 บาท เวลาเขียนนะคะ ไม่ว่าจะตัวเลขมากหรือตัวเลขน้อยนะคะ จะสลับบางที ตัวเลขน้อยอาจจะอยู่ข้างบนหรือว่า ตัวเลขน้อยอาจจะอยู่ข้างล่างเหมือนข้อนี้นะคะ เวลาเขียน นักเรียนเขียนให้หลักตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วย หลักร้อยตรงหลักสิบตรงหลักสิบแล้วก็หลักร้อยตรงหลักร้อย ถ้ามันไม่ตรงมันก็จะเว้นว่างไว้แบบนี้นะคะ แต่เวลาเราบวกกันแล้ว สิ่งที่โจทย์ถามคือ วาวาเนี่ยมีเงินกี่บาท คราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยวาวามีเงินเท่าไหร่นะคะ ให้เราตั้งบวกแบบนี้ ตัวไหนที่ไม่มีบวกให้นักเรียนเอาไปบวกกับตัวทด หรือไม่มีตัวทดนักเรียนใส่เลขตัวนั้นลงมาได้เลยนะคะคำตอบก็จะได้215แบบนี้165บวกกับอีก50นะคะ ได้เท่ากับ215บาท พอเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราจะต้องมาตรวจสอบในที่นี้ก็คือ ตัวตั้งคือ165ตัวบวกคือ50เท่ากับตัวนี้215คือผลบวก แต่เวลาเราตรวจสอบนะคะ ให้เราเอาผลบวกเนี่ยมาตั้ง จากตรงนี้เครื่องหมายเป็นบวกอยู่ พอเรามาตรวจสอบเครื่องหมายจะเปลี่ยนทันทีค่ะ เป็นลบ ลบด้วยตัวบวกก็คือตัวนี้50ก็จะเท่ากับ165 165มาจาก ตัวตั้งนั่นเอง ดังนั้น215จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือการตรวจสอบ ต่อมามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ วาวาเนี่ยมีเงิน215บาท ต้องการซื้อหนังสือ ในราคา365บาท วาวาต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท ข้อนี้นักเรียนเดาว่าเป็นการบวกหรือการลบ
บวกครับ
การบวกค่ะ
บวกค่ะ
การบวกครับ
การบวกค่ะ
บวกค่ะ
เดี๋ยวนะ วาวามีเงินอยู่215แต่ต้องการซื้อหนังสือในราคา365บาท วาวาต้องหาเงินเพิ่มอีก
ลบค่ะลบครับลบครับลบค่ะ
เดี๋ยวมาดูไปเลยนะคะ อันดับแรกคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้1คือวาวามีเงินอยู่แล้วเนี่ย215บาท และ2วาวาเนี่ยต้องการซื้อหนังสือในราคา ซื้อหนังสือเรียนในราคา315บาท ซึ่งมันมากกว่า จำนวนเงินที่เขามีอยู่ คราวนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือวาวาต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ มาดูการวางแผน นักเรียน ที่ครูบอกเมื่อกี้ที่ครูถามว่าเป็นการบวกหรือการลบนะคะ คือสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเขาจะต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะ215บาท แต่หนังสือเรียนเนี่ยราคา365เวลาเราจะรู้ว่าเราจะต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ในเมื่อเรามีอยู่แล้วแต่ราคาที่เราต้องการเนี่ยมันมากกว่า เราจะต้องเอาราคาที่ต้องการเนี่ย จำนวนที่ต้องการเนี่ยซึ่ง มันมากกว่าเงินที่เรามีนะคะเอามาตั้งแล้วลบด้วยจำนวนเงินที่เรามีแล้วเราจะรู้ว่าเราจะต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่มันถึงจะได้หนังสือเล่มนั้น นะอันนี้คือโจทย์ปัญหาของการลบนะคะ ต่อมามาดูการลงมือทำเวลาการลงมือทำเนี่ยเราจะต้องเขียนตัวหนังสือแบบนี้ด้วยว่าโจทย์กำหนดให้อะไรเรามาบ้าง ตัวนี้ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นโจทย์ปัญหาการลบเราจะต้องเอาตัวที่มากกว่าตั้งก่อนนะคะวาวาต้องการซื้อหนังสือในราคา365 บาท และวาวาเนี่ยมีเงิน215 บาท ใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่หน่วยให้ตรงกันแบบนี้ตัวเลขให้ตรงกันแบบนี้นะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ วาวาเนี่ยต้องเพิ่มต้องหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ดังนั้นเอาตัวตั้งนะคะก็คือ สิ่งที่เขาจะต้องหาเงินเพิ่มเนี่ยลบกับสิ่งที่เขามีนะคะก็จะได้เท่ากับ150 บาทก็คือเขาจะต้องหาเงินเพิ่มอีก150ถึงจะครบ365 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้เวลาการตรวจสอบก็เหมือนเดิมเลยนะ เอาโจทย์ปัญหานั้นมาตั้งนะคะ365ลบกับ215เท่ากับ150 365มาจาก สิ่งที่เขากำหนดมานะคะลบกับ215คือสิ่งที่เขามี เท่ากับ150คือสิ่งที่เขาจะต้องหาเพิ่มนะคะหาเพิ่มอีก150 บาทดังนั้นเนี่ยผลลบของเขาเนี่ยคือ150นะคะแล้วเอา150เนี่ยมาตั้งจากตรงนี้เป็นลบอยู่แล้วนะคะพอเราจะ มาตรวจสอบคำตอบเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายให้ มันเป็นบวกแล้วบวกด้วยก็คือตัวลบเหมือนเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวบวกก็จะเท่ากับ315 315ก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะดังนั้น150ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อันนี้นักเรียนไปเปิดวิชาคณิตศาสตร์นะคะใบงานที่17ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะเป็น
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะ
วานแบบนี้
หนูเปิดแล้วค่ะ หนูเขียนชื่อรอตั้งนานแล้วค่ะคุณครู
แล้วค่ะ ผมเปิดแล้วครับผมก็เขียนชื่อรอเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ตอนที่หนูเข้าแอปมาเลยค่ะ
โอเค
หนูก็ด้วยค่ะคุณครู
อ่ะ ตัวนี้นะจะมี2ข้อนะคะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหา
ไทยเหมือนกันค่ะ ระบบ
โจทย์ข้อแรกนะคะ
มีหมดหน้าที่
ถนนนะคะถนนเส้นแรกยาวกว่าถนนเส้นที่สอง458 เมตร ถ้าถนนเส้นที่สองยาว537 เมตรเขาถามว่าถนนเส้นแรกยาวกี่เมตรข้อนี้เอามาทำอะไรกัน
บวกครับ บวกค่ะ
ข้อนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ
บวกค่ะ อย่างน้อยอย่างน้อยง่ายมากเลยค่ะ
เวลาเราทำนะเราเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนนะคะที่โจทย์กำหนดมาให้คือ ถนนเส้นแรก ยาวกว่าถนนเส้นที่สอง
หนาวหนาวอยากร่วงวางแบบท้องหนาว
นักเรียนเสียงพัดลมใครเอ่ยดัง ให้นักเรียนเอาโจทย์ข้อนี้นะคะไปเขียนลงได้เลย แบบนี้นะคะถนนเส้นแรกยาวกว่าถนนเส้นที่สอง458 เมตรนะเวลาเขียนนักเรียนก็ เขียนให้มันตรงแบบนี้ อันนี้คืออันแรกนะคะที่โจทย์กำหนดมา ส่วนอันที่สองนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดมาอีกก็คือถ้าถนนเส้นที่สองยาวกว่า ยาว537 เมตร
ยากหมดนะ
เสียงพัดลมมาจากนันทพัฒน์ เพราะเวลาถ้าเสียงใครมันดังขึ้นมานะมันจะเตือนครูเลยนะว่า คนนั้นกำลังเสียงดังอยู่ ครูปิดให้แล้วนันทพัฒน์ นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกให้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะคือโจทย์ปัญหาการบวก เวลานักเรียนเขียนตัวเลขจะต้องตรงกันนะคะ คำว่าเมตรก็ต้องตรงกันแบบนี้นะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ทั้งสองอย่าง ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามคือถนนเส้นแรกยาวกว่า กี่เมตร ใครบวกแล้วคะใครบวกแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนักเรียนตั้งบวกเลยนะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักสิบ
195ครับคุณครู
เท่าไหร่นะคะ
990ครับ
คำตอบคือ995นะคะ เวลาตอบก็เอาตัวสุดท้ายนะคะมาตอบได้เลยแต่ว่าจะต้องตอบเป็น ตัวเลขไทย995เมตร นักเรียนเวลานักเรียนทำนะ ตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้องตีเส้นให้มันด้วย แล้วคำตอบจะต้องตีสองเส้น อันนี้คือตีหนึ่งเส้นนะคะคำตอบตีสองเส้นแบบนี้ เขาจะได้รู้ว่าข้างบนนะคะคือตัวตั้ง และข้างล่างเนี่ยคือตัวบวกหรือตัวลบส่วนคำตอบที่ตีสองเส้นนะคะ ที่ตีสองเส้นเนี่ยจะเป็นคำตอบ เราจะเอาคำตอบตัวนี้มาเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ใครที่เสร็จแล้วนักเรียนรอเพื่อนก่อนนะคะ เพราะว่าการเขียนโจทย์ปัญหาแบบนี้ตัวหนังสือมันอาจจะเยอะหน่อย เพื่อนบางคนเขียนช้าให้นักเรียนรอเพื่อนด้วย
เขียนเสร็จแล้วครับ
โอเค
เขียนเสร็จแล้วค่ะ เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ให้นักเรียน
เสร็จแล้ว
คนที่เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนลองทำข้อที่2
ค่ะ
ลองทำนะคะจะคล้ายๆกับข้อที่1เลยค่ะ คราวนี้ข้อที่2เนี่ย โจทย์มีอยู่ว่าฟ้าและฝนนะคะมีส่วนสูงต่างกัน17เซน ถ้าฟ้าเนี่ยสูง154เซนติเมตร และสูงกว่าฝนฝนสูงกี่เซนข้อนี้เอามาทำอะไร เอาทำอะไรเอ่ย
ลบค่ะ
เอามาลบนะคะแต่เวลาเราจะเขียนครูบอกว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้ให้เอาตัวมากกว่ามาเขียนก่อนเป็นบรรทัดแรกนะคะ
ลบค่ะ
ตัวมากกว่าก็คือเนี่ยฟ้าสูง154 เซนติเมตรนะคะอันนี้คือตัวตั้ง
อันนี้เราตัวนี้ตั้ง ตัวนี้ตั้งแล้วก็ไปเปลี่ยน เข้าใจไหม เพราะถ้าตามฐานอย่างนี้คือมีตัวสูง154แล้วมีตัวต่างกัน17ก็คือเราอยากรู้จำนวนที่ว่ามันต่างกันอะเท่าไหร่มันตัวจำนวนเนี่ยเราก็ต้องเอามาลบ กับจำนวนที่เขาต่างมา117ตัวต่างแต่รู้ว่าจำนวนคือจำนวนที่เขาต่างเราตัวจำนวนเราสูงเท่าไหร่ที่ต่างเรา เหมือนตอนนู้นที่ครูเคยสอนอยู่
โอเค
เขียนข้อหนึ่งเสร็จแล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
ที่ไปอยู่นู่นอนุบาล
เอา1 ลบ 1 0 5 ลบ 7ต้องเอาหลักหน่วยตั้งก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่หลักหน่วย
หลักหน่วยลบก่อน
ใช่ค่ะ
ลบก่อน
ลบตัวข้างหลังก่อน
ไม่ใช่หลักหน่วยลบก่อนจริงแต่เราเอาตัวนี้ตั้งตัวนี้ตั้งใช่ถึงได้ตัวนี้ตั้งขึ้นมันเพราะว่า17จะลบ154ไม่ได้ต้องเอาหลัก
หลักเยอะมากกว่ามาลบหลักน้อย
หลักใช่มาลบใช่ ถึงว่าหลักน้อยมันลบหลักเยอะมากก็ได้
นักเรียนข้อ1มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
อันครับ
ถ้าไม่มีใครตอบครูจะไปข้อที่2แล้วนะ มีใครไม่ทันไหม
ผมครับ
หนูค่ะ
ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวครูย้อนหลังให้หรือไม่ก็ แคปหน้าจอไว้ก็ได้
แป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้ได้ไหมอ่ะน้อง
เสร็จข้อหนึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ภูมิทันไหมภูมิ
หน้ามันต้อง
ผมเสร็จแล้วครับ
ตัวมันนะ
โอเค
โอ้ป้าไม่เป็นไร
คุณครูค่ะหนูเขียนข้อหนึ่งเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
หนูยังไม่ค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
คุณครูค่ะเดี๋ยวหนูตกแต่งรอนะคะ
อ่ะไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะครูบอกว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะถ้าเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะให้เรามองนะคะตัวทั้งที่กำหนดให้ทั้งสองตัวให้เอาตัวเลขมากกว่านะคะขึ้นก่อน ตัวเลขที่มากกว่าที่เขากำหนดให้ก็คือ ฟ้าสูง154นะคะ
100ค่ะ
ฟ้าสูง154เซนติเมตรให้เอาตัวนี้นะคะไปเขียนได้เลย
แม่ สามบอกมาเลย
อันนี้นะคะฟ้าสูง154เซนติเมตรแล้วก็
เลขยาว
ฟ้าสูงกว่าฝนนะคะ นักเรียนได้ยินเสียงไก่ขันไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ ครับได้ยินครับ
ได้ยินครับ
มันเป็นหอพักนะแต่ว่า
ค่ะ
คือครูอยู่อีกหอหนึ่งแต่อีกหอหนึ่งอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละมันอยู่ข้างหลัง ห้องครู เขาเลี้ยงไก่ได้ด้วยอ่ะแล้วตอนเช้านะก็ขันแต่เช้าเลย
ครับครับพี่ออน
ที่บ้านหนูไม่เลี้ยงไก่ค่ะ
อันนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาคือแบบนี้นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมาย ลบให้ด้วย แล้วก็นะคะสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ ฝนเนี่ยสูงเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ นักเรียนลองตั้งดูยัง154ลบกับ17เหลือเท่าไหร่ ใครแอบเขียนหน้าจอครูวรัญญา นักเรียนไหนใครได้คำตอบแล้ว154ลบกับ17เหลือเท่าไหร่คะ
137ค่ะ
137นะคะ
137
อันนี้คิดเองหรือเปล่าหรือว่าใช้เครื่องคิดเลขมีใครแอบใช้เครื่องคิดเลขไหม
ไม่นะคะ ไม่นะคะ
นักเรียนใครที่เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถ ตกแต่งระบายสีได้เลยนะคะ แล้วก็ออกจากกลุ่มได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเหลืออีก2 นาทีนะ เดี๋ยวกลุ่มจะปิดเองแล้ว
ค่ะ คุณครูครับ ผมเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณครูบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครูคะสวัสดีค่ะ
จะล้างตาทำไม
คุณครูครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณครูครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครูคะจากกลุ่มมา ครูค่ะเราเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ แต่หนูจะรอให้ห้อง
คุณครูค่ะหนูออกจากกลุ่มแล้วนะคะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะงั้นหนูรอห้องปิดเองเลยนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วสามารถออกจากกลุ่มได้เลยค่ะ
คุณครูค่ะแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย หนูไปแล้วนะคะ
คุณครูค่ะหนูตกแต่งเสร็จแล้วหนูออกจากกลุ่มเลยนะคะ คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
หนูก็ตกแต่งเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ